โอ้ มื้อนี้บาเซนสิมาเฮ็ดหยังมื้อนี้
มื้อนี้บาเชียนสิมาพา เอฟ ซี มาขุดขุด
เออมาขุดกระปูเด้อพี่น้องเด้อมาหากระปูนำกันพี่น้องมามามาพี่น้องมา
กระปูพี่น้อง
โอ้น้ำนี่น้อยๆอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่ ไปบาเซนไปหาขุดเลย มาจากตัวบักโลด โอ้ หาขุดกระปูพี่น้อง
โอ้พี่น้อง
ก็นำมามานำตัว
นี่
ครับผม หาขุดกระปูหาขุดกระปู กินแซ่บๆพี่น้องเอ้ย นี่ อันนั้นบ้าง โอ้โอ้นี่นี่นี่ แม่นบ่ นี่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  นี่พี่น้อง โอ้ ได้แล้วได้แล้วตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่ ตัวหนึ่งแล้ว ใช่บาเซน
นี่พี่น้องฮู้ ฮู้กระปูพี่น้อง
เออ ขุดขุดขุด เออบาเซนพา เอฟ ซี มาขุดกระปูพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ขุดกระปู นี่พี่น้องหาแถวนี่ บางทีอาจจะมีนะ แต่ช่วยๆเนี่ยเรื่องขึ้นเลย แต่จุด โอ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ขุดกระปูแทน เสียกรอกกระดูกตัวตัวนั้นเลยมั้ย บ่แม่น ได้ปะ
โอ้
ใช่
นี่พี่น้องได้แล้ว
โอ้ กระปูมันอยู่หูเนาะพี่น้องเนาะมันอยู่โกนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ โอ้ไปใส่อันนั้น ใส่ นี่ ไปไปพี่น้องเอ้ย หามันอยู่โกนพี่น้อง มันอยู่ในหูเพราะว่าช่วงนี้น้ำพี่น้องเอ้ย มันย่านน้ำท่วมเนาะ มันเลยอยู่บ่เลิก นี่นี่นี่บาเส้นนี่ ไปจะได้บ่เห็นหูนี่นี่นี่หูนี่
โอ้พี่น้องเนี่ย
เออขุดเบิ่งดูขุดเบิ่งดูนี่ก็หูนี่พี่น้องโอ้อยู่ในอันยังมีพี่น้องอยู่ในเอ้าไปเลย อยู่ในวงยานี่ไว้เทียนเห็นอยู่ในหูนี่ นี่พี่น้องเอ้ย มันไปเลยพี่น้อง โอ้วงยานี่เห็นฮอดกระปู มันเข้าอยู่ในเลย
โอ้พี่น้อง
เอ็ดสาม นี่พี่น้องเอ้ยหู
โอ้พี่น้อง
ใช่ ได้บ่
ได้แล้วพี่น้องนี่
โอ้คักคักพี่น้องโอ้ได้ตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่ ระวัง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 เอา ใส่ขู่ไว้ โอ้ บรรยากาศเหมาะพี่น้องเหมาะในการหาปูหาปลาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้จะเป็นห้วยน้อยๆได้พี่น้องห้วยนี่แหละแต่ว่ามีหูกระปูหลายพี่น้อง นี่
นี่พี่น้องนี่พี่น้อง
ใช่โอ้ตัวนี้มีอันนั้นมันพี่น้องเอ้ยอีช่างมีคุยมัน
คุยพี่น้อง
นี่ นี่ไปลองหาขุดเบิ้งนี่ขุดหาหูมันนี่พี่น้องเอ้ยไม่ไหม้เลยนี่เห็นบ่นี่ หาขุดเบิ้งค่อยๆขุด เออ
นี่
ไม่บุตาไป
เอาเอาเลย
บุตาเชน เออให้ เอฟ ซี เบิ้งหูมันใช่หูมันเห็นบ่
นี่พี่น้องหู
เออมีหูเลยนี่นะหัน
นี่
หันเด้หูเด้เออไปขุดเบิ้ง
ใหญ่ ใหญ่เลย
สิได้บ่ อืม <coughs> โอ้ยบ่เส้นกำลังขุด จากวีก็จะเลือนเพิ่น ช่วยหน่อย
กล่องอึ้ง
ตึงแก
อ้าวเว้ยนะ
เว้ย
โอ้นี่พี่น้องไอ้นี่
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นี่
เออ
โอ้นี่พี่น้องเอ้ย
นี่พี่น้องนี่
โอ้เถิกแล้ว
นี่พี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่โอ้อันนี้จนอยู่บกเลยเห็น
นี่
โอ้ฝนตกน้ำพี่น้องเดี๋ยวนี้ อ่ะค่อยๆค่อยๆ
โอ้พี่น้อง
อ่ะได้แล้ว
ได้แล้วแต่ว่าตัวน้อยพี่น้อง
เด้ ตัวน้อยบ่
นั่น
ใส่ให้ เอฟ ซี เบิ่งนะ
นี่
เออนี่
ตัวน้อย
ไปไปวันนี้ ใส่กระคุ ไปต่อเฮา โอ้ฝนสิตกพี่น้องอ๋อเส้นทางก็ยากเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ไปเอาไว้คือยุง เด้พี่น้องนี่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 อยู่ในมันเห็นบ่พี่น้องนี่ นี่อยู่ในอันเด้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 ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้องนี่ บ่เส้นนี่ไปไป ไป โอ้บรรยากาศ มืดพี่น้อง มืดอยู่ช่วงนี้ เพราะว่า อยู่น้ำห้วยได้พี่น้องเอ้ย น้ำห้วยน้ำห้อง อันนี้มันยังคุ้นอยู่น้ำพี่น้องลังอันนั้นกำลังตกเนาะพี่น้องเนาะ ฝน
โอ้นี่
แต่เดี๋ยวนี้ก็สิ
นี่หูพี่น้อง
ตกอีกแหละใช้หู ขุดเบิ่งเย็นแล้วมันนะ
โอ้พี่น้องอันนี้ก็มีนี่นี่พี่น้อง
อืม
อันนี้แห้งหูไม้ไม้พี่น้องนี่
โอ้ หูใหม่ๆเลยพี่น้องนี่นี่ไปขุดขุดบัดนี้เออ สิได้อยู่บ่ นี่ ขุดแล้วนี่ใส่หูมัน โอ้ โอ้ได้ยินบ่เสียงฝนตกพี่น้อง เสียงฝนตกอยู่เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยทำมาหากินเนาะหาปูหาปลานี่แหละชีวิตหลาย เอฟ ซี หลายคอมเมนต์เนาะว่าใบเทียนว่า ให้ถ่ายคลิปหาปูหาปลาให้เบิ่งแหน่มื้อนี้ใบเทียนก็ญาติเวลาเด้อพี่น้องเด้อ ญาติเวลา หาขุดกระปูน้ำพี่น้อง อืม อืม ใช่จกเบิ่ง ฮอดแล้วบ่
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วนี่
เห็นบ่ ใช่
เห็นแล้ว
โอ้ตัวน้อยเนาะ
น้อย
อ้าวน้อยเลย ได้เด้อทุกคนเลย เออนี่พี่น้อง โอ้ไปไป อ๋อได้ยินบ่เสียงฟ้าบ่พี่น้องเสียงฟ้าผ่า เสียงฟ้าห้องเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังดอกใบเทียนใส่หมดหมดเครื่องบินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ใบเทียนบ่เป็นหยัง ไปไป นี่หูนี่ลายพี่น้องหูนี่ โอ้ฝนตกพี่น้องเอ้ย เส้นทางก็ยากพี่น้อง อืม หาหูเนาะพี่น้องเนาะ หาหูมันแล้วก็ขุดพี่น้องเอ้ย อืม ขุดเข้าไป สุดยอดเลยทุก ครับพี่น้องเอ้ย นี่หู บางอันนั้นหูมันเลิกใบเทียนก็บ่ได้ขุดได้พี่น้อง เอาหูมันตัวบ่เลิกเนาะพี่น้องเนาะ หูตัวเบาๆพี่น้องเอ้ย อยู่ไหนนี่มีบ่พี่น้อง บ่เห็น ได้บ่ บ่ได้บ่
ลองดู
ขุดโลพา นี่ก็หูมันพี่น้องนี่โอ้พุดพุดพุดโตมันอยู่ในเลยพี่พี่น้อง มันไปแล้วยานี่ใบเทียนเห็นอยู่ใน
โอ้พี่น้องโอ้ได้แล้วได้
ได้บ่
เลิกไปเลย
ใส่เอา โอ้ ได้พี่น้อง โอ้มานมานพี่น้องมาน กดกระปูพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ครับอยู่ มันอยู่ไป นี่ก็แม่นพี่น้องหู นี่ โอ้หอยพี่น้องนี่ นี่หอย น้อยอะไรหอยเนี่ยไว้แทนสิปล่อยเนาะพี่น้องเนาะให้มันใหญ่ก่อน นี่ ปล่อยปล่อย อ๋อกระปูลายเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ฝนตกพี่น้องเห็นบ่นี่นี่ฝนตกน้ำช่วงนี้โอ้เหมาะกับบรรยากาศเลยพี่น้องเอ้ยไปไปบาเซนไปนี่เอามาตะตึบๆแทงอยู่กบนังนำนี่หอยพี่น้องโอ้ลายเลยหอยนี่นี่โอ้ใบเทียนสิปิดคลิปเลยได้พี่น้องเอ้ยพาห้องนะตะกลมๆแทงโอ้ฟ้าห้องฟ้าห้องพี่น้องเอ้ยฟ้าหูลายเลยพี่น้องเอ้ยได้ได้ปะ
โอ้ได้ได้ได้เห็นแล้ว
ได้
บางยาเลย
เออโอ้ได้ตัวใหญ่เลยไปไปโอ้ฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกใบเทียนสีกลับเลยเด้อพี่น้องเด้อฟ้าห้องอีกพี่น้องป้านี่พี่น้องเอ้ยเปียกหมดใบเทียนฝนตกพี่น้องเอ้ยโอ้ฝนตกฝนตกใส่บาเส้นโซ่กระปูให้ เอฟ ซี เบิ่งนะ
นี่พี่น้อย
นี่พี่น้องได้อยู่ตาตาได้ตาได้นี่นี่พี่น้องเอ้ยโอ้ได้อยู่พี่น้องพอได้ป่นเนาะพี่น้องเนาะนี่อ๋อพอได้ป่นพี่น้องเอ้ย